แถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับเวทีประกวดหนุ่มหล่อระดับประเทศ ค้นหาสุภาพบุรุษที่มีความพร้อมความสามารถ 77 จังหวัด สู่เวทีระดับประเทศ และส่งต่อไปยังการประกวดในเวทีระดับโลก โดยจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 กับความสำเร็จในเวทีค้นหาหนุ่มหล่อมากความสามารถ กับเวที Mister Universe Thailand RD3 2021-2022 ที่ก่อนหน้านี้เคยประสบความสำเร็จคว้ามงในเวทีระดับโลกมาแล้ว ซึ่งในปีนี้คุณฉัตรณพัฒน์ บัวล้อม The President of Mister Universe Thailand ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 3 ภายใต้คอนเซปต์ Color of Smile ซึ่งเป็นที่มาของดินแดนภาคอีสานที่มีสีสันความสนุก สร้างรอยยิ้ม และประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงาม และเผยแพร่วัฒนธรรมของภาคอีสานให้กับคนทั่วประเทศและทั่วโลกได้รับรู้ โดยในปีนี้จัดขึ้นที่จังหวัดโคราช ระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 ธันวาคม 2565 และเก็บตัวที่โรงแรมสีมาธานี รอบ final ที่ Terminal 21 โคราช
เอาเลยไหมพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
ก็วันนี้นะครับก็เป็นการ แถลงข่าวที่จะบอกว่า Mister Universe Thailand ครั้งที่ 3 นะครับก็รวบของปี 2021 กับปี 2022 นะครับจะจัดขึ้นแน่นอนนะครับที่จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชบ้านเรานั่นเองนะครับก็จัดในช่วงวันที่ 9 ถึง 11 ธันวาคมนี้นะครับถ้าทุกคนมาเจอกันได้นะครับ Mister Universe Thailand 2021 และ 2022 ครับ
พูดถึงความพิเศษในปีนี้หน่อยได้ไหมคะเพราะว่าในปีที่ผ่านมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาก
ปีนี้ธีมงานของเราจะเน้นเป็นสีสันนะครับ Color of Smile เพราะเราจะจัดที่ภาคอีสาน เพราะฉะนั้นน่ะเราจะดึงวัฒนธรรมของภาคอีสานเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับการประกวด ก็ต้องขอให้พี่ๆนักข่าวเราคอยติดตามดูนะฮะ แล้วก็ เรื่องของการเก็บตัว เรื่องของการประกวด เรื่องของกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งปีนี้เราจะค่อนข้างที่จะจัดเต็มมากกับน้องๆผู้เข้าประกวดแล้วก็ทีมงานนะฮะ เราวางแผนกันมาแทบจะข้ามปีกันเลยทีเดียวสำหรับงานนี้ครับ
ๆอย่างคอนเซปต์ในปีนี้อะค่ะมีอะไร
คอนเซปต์ปีนี้เป็นต้องบอกตรงๆว่าเราเป็น high fashion ค่อนข้างที่จะเป็นแฟชั่นเลยเป็น fashion week เพราะว่า เวทีปีนี้ของเราเราได้ที่ Terminal 21 ซึ่งเป็นฮอลล์ที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับคอนเซปต์ปีนี้ก็ต้องรูปแบบเวทีแล้วก็ธีมงานก็ ขอให้ลองติดตามกันอีกทีครับ
อย่างเกณฑ์การคัดเลือกที่จะได้Mister Universe ระดับประเทศเพื่อเป็นตัวแทนไปประกวดในเวทีโลกค่ะก็มีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้างคะ
อันนี้นะฮะก็ที่จริงคอนเซปต์ของเราเนี่ยมันจะคล้ายกันทุกปีก็คือ มันต้อง genius ทั้งสมองทั้ง genius ทั้งรูปร่างหน้าตาคือทุกอย่างต้องพร้อมที่ว่าต้องไปแข่งกับต่างประเทศครับผม
ค่ะทางผู้สนับสนุนบ้างค่ะนะคะคาดหวังอย่างไรกับปีนี้บ้างคะในเวทีนี้
ทีมอะไรครับ
อ๋อค่ะ
เชิญ
ก็ คาดหวัง ว่าเวทีกองประกวดของ Mr. Universe จะเข้าไปสู่ระดับโลกได้แน่นอนค่ะ
ค่ะอย่างนี้เรามีเกณฑ์ในการพิจารณาไหมคะว่าอย่างเราในฐานะสปอนเซอร์ว่าอยากได้ผู้ชายหน้าตายังไงต้องเก่งด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ มันต้องพร้อมทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่รูปร่างหน้าตาจนถึงนิสัยใจคอนะคะ แล้วก็มีมุมมองที่ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องฉลาดด้วยค่ะ
ค่ะฝั่งนี้ล่ะคะ
นะคะ
ครับก็สปอนเซอร์ก็อยากให้เวทีนะฮะยกระดับนะครับ แล้วก็ให้สู่สากลนะครับ แล้วก็ร่วมที่จะสนับสนุนเต็มที่นะครับ ให้ Mister Universe เนี่ยให้สร้างชื่อเสียงในประเทศไทยนะครับครับผม
ทำไมปีนี้ถึงเลือกจัดที่โคราชคะ
ต้องบอกว่าเราอะ ทำภาคเหนือมา2ปีละเราก็ดูว่าเฮ้ยปีนี้เราจะไปที่ไหนดี เราก็เลือกมาช่วงโควิดเนี่ยจนเราแบบมาสรุปได้ว่า ได้พันธมิตรที่โคราชด้วยเราก็ได้พี่เอมาช่วยเราก็ตัดสินใจมาที่โคราชเลยครับ
ค่ะ
ฮะ
อย่างหนุ่มหล่อทั้งหมด 77 คน 77 จังหวัดเนี้ยค่ะเขาจะต้องมีการมาโชว์ความสามารถพิเศษไหมมีรอบชุดว่ายน้ำหรือว่ารอบชุดประจำจังหวัดอะไรอย่างนี้ไหมคะ
จะบอกว่าทั้งหมดอ่ะของเราจะมีอยู่4ชุดชุดแฟชั่นที่เราตั้งไว้แล้วก็ชุดว่ายน้ำชุดสูทสากลครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งนั่นก็จะเป็นของผู้สนับสนุนที่ ให้เรามาเดินในชุดของธีมของแฟชั่นที่เขาตัดใหม่ให้เราทั้งเซตเลยฮะ
ค่ะอ่ะงานจะจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่เก็บตัวเมื่อไหร่ยังไงอยากให้ฝากเวทีดีๆแบบนี้แล้วเห็นบอกว่าตอนนี้ยังเหลือประมาณ20กว่าจังหวัดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้เหลือ25จังหวัดก็คิดว่าใกล้จะหมดแล้วครับก็คงคิดว่าจะปิดจ็อบไม่เกินเดือน10กลางเดือน10น่าจะปิดทั้งหมดแล้วก็ทีมงานก็ได้วางแผนในการเรื่องของการถ่าย portrait ถ่ายอะไรทั้งหมดกับผู้เข้าประกวดทั้งหมดอะฮะ
ค่ะอยากให้ฝากเวทีนี้แล้วก็ฝากถึงPDทุกท่านด้วยนะคะ
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเวที Mr. Universe Thailand 2021 และ 2022 นะครับเราจะจัดการเก็บตัวผู้เข้าประกวดทั้งหมดนะครับ 77 ท่านนะครับในช่วงวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 นะครับที่โรงแรมสีมาธานีนะครับซึ่งถือว่าเป็นโรงแรมที่อันดับหนึ่งของจังหวัดโคราชเช่นเดียวกันนะครับกินหรูอยู่สบายนะครับสำหรับช่วงของการเก็บตัวนะครับและประกวดรอบชิงชนะเลิศนะครับวันที่ 11 ธันวาคมนะครับที่ Terminal 21 นะครับฮอลล์ที่ใหญ่ที่สุดของ Terminal 21 นะครับพร้อมต้อนรับทุกท่านนะครับและพร้อมต้อนรับ PD นะครับตอนนี้สายสะพายยังว่างอยู่นะครับเพียงแค่ไม่กี่จังหวัดนะครับขอเชิญนะครับมาร่วมสนุกกันนะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Mr. Universe Thailand 2021 และ 2022 ครับ